คือกรุงเทพจังเม็ดอีสาน
เนี่ยหนึ่งสองสาม
อีสานอีสาน
แม่
ของกินอยู่ไหนอะคะแม่
ของกินคือกับข้าวหรือว่าอะไรคะ
กับข้าวที่กินได้เลย
นี่เป็นของสดค่ะลูก
อ๋อ
งั้นหนูกินของสดก็ได้ค่ะ
สดมีที่บ้านนะลูก
สดขนาดไหนแม่
สดบริสุทธิ์เลยสองคน
โอ้ โอ้ยบ้านแม่อยู่ไหนแชร์โลมาให้หนูหน่อยค่ะ
ปลาฝาซิตี้หนูไปเลยลูกชายแม่นอนกินแรงแน่อยู่บ้านสองคน
อ๋อ
ลูกชายแม่นอนกินแรงแม่อยู่บ้าน
นอนกินแรง สองคนด้วย
ลูกชายแม่ชื่ออะไรบ้าง
ไม่ค่อยเคียวเลยนะลูกสะใภ้
ไม่ค่อยเคียวเลย ไม่ค่อยเคียวเลยนะลูกสะใภ้
ไม่ค่อยเคียวเลยนะ รับเป็นลูกสะใภ้ไว้ก่อน ค่าดองไม่แพงด้วย
เอาหมดเอาหมด หาคนช่วยงานใช่ไหมคุณแม่ หาคนช่วยงานแน่ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวหนูไปเป็นลูกสะใภ้ร้านอื่นอีกนะคุณแม่
ก็คือแม่เองเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ต้นงิ้วมันหมดแล้วย่ากับสะใภ้โอเคเลย
ต้นงิ้วหมดแล้วเหรอ
แล้วหมดน้ำแล้วลูก
เพราะ
หมดน้ำหมดน้ำ
เพราะเพราะเพราะว่าหญ้าปีนจนหนามหมดแล้วใช่ไหมคะ
พ่อแต่งตัวหล่อมาตลาดทุกวันเลยป่ะ
โอ้ผมไม่หล่อหรอกไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนพวกดาราสวย
โอ๊ยแต่งตัวเหมือนจะไปงานแต่งงาน
ใช่
ๆไม่ได้ไปไหนหรอก
อืม
ไข่เบอร์ไหนไข่ดีสุดคะคุณพ่อ
ไข่เบอร์ขายดีที่สุดก็เป็นสองสามเบอร์สองเบอร์สามขายดีที่สุดเพราะมันเป็นไข่กึ่งกลาง
กลางๆหน่อยไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป
กลางกลาง ไม่ใหญ่ไม่เล็กถ้าเป็นสาวก็สาวสิบหกสิบเจ็ด
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ยตายแล้วสวยเหมือนไข่เบอร์สองเบอร์สามเลยนะ
โอ้ยแม่หนูแอบชมหนูอยู่หรือเปล่าคุณพ่อ
ก็ ไม่ได้ชมหรอกมันสวยอยู่แล้ว
เออไม่ต้องแอบเห็นไหมชมเลย
สวยขนาดนี้ไม่ต้องชมหรอก
เออในนี่เปรียบเทียบได้กับไข่ไก่เบอร์อะไร
อันนี้ก็อยู่ประมาณเบอร์สาม
เบอร์สามเบอร์สาม
กลาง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 
นี่เหรอนี่เหรอ
อันนี้ก็จะเป็นเบอร์
อ่
เบอร์
สอง
าหนูล่ะหนูล่ะ
สอง
ไอ้จะเป็นเบอร์สี่ซะ
เบอร์สี่ทำไมเบอร์สี่
มันเล็กกว่า
เอ๊ะจะได้หนูสวยสุดใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ตัวใหญ่สุดเลยสวยสุด
สวยเบอร์สองจ้ะ
มาขายอย่างค่ะเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายรูปแม่ก้อนมูรถ
บอมาตายทีวีจ้าอืม
แม่สวยหนูก็เลยอยากถ่ายแม่
โอ้ยขอบคุณนะคะลูก
ใช่ ขึ้นรถเลยเดี๋ยวหนูเข็นเลยแม่มา อืม
หนูอยากเป็นสะใภ้อีสานคุณแม่
ค่ะ
นี่ก็มีลูกชาย
หรอแต่ว่าอายุลูกชายน่าจะยังน้อยไหมเนี่ยอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดปี
โอ
โอ้
้
สะใภ้อีสานมาพ่อได้สะใภ้ร้อยเอ็ดด้วยนะคะมัน
ได
เออได้เยอะ
ถึงจะถูกนะคะ
้
จ้าเป็นคนกรุงเทพจ้ะแม่
ลูก โอ้
อืมยิ้มเหมือนไม่เชื่อ
เชื่อทำไมจะไม่เชื่อคะเปิดดังหรอกสิ
อืม
เปิดดังให้แม่เบิ่งกันนะ
ดังหมายถึงดังเหรอ
อ๋อดัง
คนอีสานกับคนอีสานเนี่ยเบื้องดังหนูเลยดิดังแม่เนี่ยดังอีสานแท้ค่ะ
ได้ นี่แม่แม่
เบิงแหละ
ว้ายอีสานอยู่ดอก
ว่าแม่คนกรุงเทพว่ะแม่
บ่คือกรุงเทพจังเม็ดอีสานเลยค่ะ
เนี่ยหนึ่งสองสาม
อีสาน ดังมันอีสานตัวนี่มันตัวแม่ดินี่กว่านี่
หนึ่งสองสาม
นั่นล่ะบ่ต้องเบิ่งหนูปานนั้นดอก ดักมันมาแมนคนกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพจ้าแม่
ขังดังมันว่าแมงคนกรุงเทพ
มาแมนดอก
เป็นคนกรุงเทพหนูล่ะ
นี่อีสานบ่บ่เสียว่ามันเป็นคนกรุงเทพ
บ่เป็นคนกรุงเทพจ้าแม่
มันคือบ่มีข่าวคนกรุงเทพแม่
บ่มีเขา
สิมาโกหกกูเห็นหยังหน่อยฮะ
จะหยิกแล้วนะเอาบัตรประชาชนกูมา
มันมันมาตั้งแต่พี่ลงมาพี่แม่เพิ่งออกโลดว่าคนกรุงเทพคนอีสานคนยโสว่ามึง
ไปใหญ่แล้วเป็นคนยโสวันนี้แม่สวัสดีไปแล้วนะ
อะไรค่ะ
ทุกคนอย่าลืม ทำอะไร
สับตะไคร้
เฮ้ย
สับสไคร
และ เฮ้ย
กดกระดิ่ง
เฮ้ย ทำไร
สับตะแก่
เฮ้ย ทำไร
สับตะก๊อต
โอ้ยนี่
ทำไรอ่ะ
สับตะกรวด
เอ้ย